แกคาบงูเหรอเนี่ย งูอะไรนี่ คิดว่าคาบเชือกอะไร ที่แท้แกเล่นงูนี่เอง อ๋อ ของเล่นของแมว ก็คืองู งูอะไรเนาะนี่ ไม่กลัวด้วยเพราะตัวมันเล็ก <coughs> คิดว่าคาบอะไรเล่น คิดว่าคาบเชือก เส้นๆที่ไหนได้ เป็นงูนี่เอง ของเล่นของแมว คืองู ว้าวว้า คอยดู คอยดูงูฉกแมวเขานี่แหละ ว้า อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ จะรอดไหมงู ระหว่างแมวกับงู นั่น เจองูฉก แต่มันมีฟันหรือยังอะงู มันน่าจะไม่มีพิษไม่งั้นแมวคงไม่กล้าเล่น